เป็นไงการแสดงที่ผ่านมา 2-3 มื้อ รู้สึกว่าเป็นตัวของตัวเองบ่ครับ
เป็นอยู่นี่ล่ะ มั่นใจแบบว่า คือพี่คือน้องกันนี่ล่ะ มาเจอมาเว้ากันอยู่นี่ก็ได้ บ่ได้คิดอย่างอื่น มีแต่คือพี่คือน้องมั่นใจ อยากเว้า อยากนัว อยากหัวม่วน
บ่ขัดบ่เขินดอกติ
บ่ สิเขินอีหยัง มีหมู่เว้าข้อยยังมัก
<laughs> แต่ว่าอย่าให้ไปแสดงตามบทบาทแม่นบ่ แสดงตามบทบาทที่เขาสั่งเขาบอกนี่บ่เอา
บ่เอา
นะครับ
ก็มานั่งเว้านั่งจาสิเอา
อ๋อ นี่แหละครับ ก็สำหรับคุณแม่จำปีนะครับ ถ้าจะให้มาไปแสดงแบบว่ามีบทละครให้ แล้วก็มีบทบาทให้ต้องแต่งตัวแบบนี้ ทำแบบนี้นะ เดินมามุมกล้องนี้ หันหน้ามาทางนี้จังซี้ ลาวบ่เอาครับ ลาวบ่เอา ลาวเป็นตัวของตัวเอง เป็นตัวของตัวเอง เห็นไหม คนมีความมั่นใจสูงครับ